โอเค มาพบกับช่วงสอนวาดรูปนะครับผม หัวข้อในวันนี้ก็คือพี่เลนโกคุเคียวจูโร่นะครับที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผมลูกพี่เรานั่นเอง โอเค มาเริ่มวาดกันเลยเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะเสียเวลาสองขีดนะครับเพื่อวาดตาก่อนนะ ตาตั้งแต่จุดนี้นะครับ แล้วก็ระบายดำตรงนี้เลยนะ วาดคล้ายๆเหมือนใบไม้นะครับ ใบไม้ชี้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็วาดอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้จะเน้นสูง เน้นสูงแล้วก็ไม่ไม่ยาวมากเหมือนอันนี้ ก็วาดตาแล้วก็ในตาแบบนี้นะครับ ดูตามพี่ได้เลยนะ ดูเรื่องคิ้วกันนะครับ คิ้วห้ามเกินขนตานะ มันแบบประมาณกะกะขนตาประมาณเนี้ย แต่ก็เกินก็เกินนิดนึงพอนะฮะ ก็ใส่แบบนี้เข้าไปนะครับ มันจะได้ดูแบบคล้ายๆตาสองชั้นนะ อะไรประมาณเนี้ย พอได้เอ่อตาเสร็จแล้วเราก็ลบเส้นที่เราขีดตรงนี้ไว้เลยนะครับ ไปเตรียมการวาดโครงหน้านะครับ วาดแบบนี้นะ วาดตามพี่เลยก็ได้ ต่อจากเส้นที่แล้วนะครับ ให้วาดเฉียงๆลงมาแบบนี้นะ ให้เป็นโครงสะบัดมือนิดนึงนะ คางเราขีดตรงนะครับ แล้วก็งอให้มันตรงเนี่ยตรงตาเนี่ยพอดี ต่อกันที่ อี พี สองนะครับ ไป